สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านหนูปอนหินทรายนะคะ มีพระสวยๆมาแนะนำเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็นหินอ่อนนะคะ แล้วก็มีหน้าตักสองเมตร มีธรรมจักรด้วย มีหลายแบบหลายไซส์ให้เลือกเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลย นี่คือองค์ปฐมนะคะ นี่หินอ่อนค่ะ หินอ่อนหรือหินแกรนิตนะคะ นี่หน้าร้านของเราค่ะ ติดถนนใหญ่มิตรภาพหาง่าย ราคาเป็นกันเองค่ะ คุยติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ อยากได้ไซส์ไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ อันนี้เป็นพระอุปคุตนะคะ หน้าตักเมตรยี่สิบ แล้วก็มีหลายไซส์หลายแบบเลยค่ะ